สบายดี <laughs> สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ เอามาลูกมา มาพี้ มันอยากลุกจุกจิกได้ อยากลงมาแฮงบ่ ใส่เกิบแล้วลงมาโลดบาดนี้ ย่างบาดนี้ ย่างโลด ใส่เกิบให้เลย อี ไปทางใดบาดนี้ ดีใจบ่ลูกบ่ อยู่แต่เทิงเฮือนเพิ่นเบื่อเลย มีแต่ป่ากับป่า เฮ้ยเด้อ มาข้างหน้า มาข้างหน้า มาเลย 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 มา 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 อีจ้ะ อาจิกแม่นี่ ทำบ่ใส่เกิบแม่บ่ให้ลงมา คันใส่เกิบนะแม่ให้ลงมาลิ้น ลงมาลูก อ่ะ ย่างดีๆ ย่างดีๆ อ่ะ จะแก้กัวแข้งอ่ะ อ่ะ นั่งดีๆ ลูก ย่างดีๆ มึงถืกขี้งัวเด้อ เด้อ ไปทางนั้นเด้อ มึงเหยียบขี้งัวเด้อ <laughs> คักบ่ลูก คักบ่ คือเอาข้างถูไปนั่นน่ะลูกหลานนะ ย่างดีๆ ย่างดีๆ เอาขาขึ้น เอาขาขึ้น เอาขาย่างดีๆ ตั้งขึ้นแข้งนะ คักบ่ลูก โอ้ เพิ่นได้ยันขี้ดิน โอ้ เอ้ย ยังน่ะ เอ้ย ถืกขี้ดินละบาดนี่ เฮ็ดอะไรบาดนี่ บ่ถอดเด้อ บ่ถอดเด้อ บ่ถอด บ่ถอด เพิ่นอยากเหยียบออกนะ เหยียบดึงออกเอ้ย คือถุงเท้าอะ เพิ่นเหยียบ <laughs> ไถ มันบ่ลุกจุกจิกบ่ลูกบ่ เอ้ย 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 ฮึบบาดนี้ ก็ถอยหลังไปนั่นน่ะ เด็กๆ ขี้ดินทรายบ่ เอาแข้งขึ้นดีๆ ดู เอาดีๆ ย่างดีๆ แน่ เหยียบขี้แล้วหั่นน่ะ เหยียบขี้งัวแล้วนั่นน่ะ อู้ ตกนะฮะ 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 เอาแข้งขึ้นดีๆ ดู มาพี้ มาพี้ มาบ่อนเกลี้ยงพี้ มา มา มาดู เอาแข้งขึ้น เอาแข้งย่างก้าวดีๆ อย่าถอดเด้อ เกิบเด้อ เออ ย่างมาดู ย่างมา ย่างมา เอาย่างมาเอง ย่างมาเอง แม่บ่ดึงอะ แม่จ่อยจับเชือกแม่ เฮ้อ อยากกินน้ำบ่ กินน้ำบ่ น่ะเอ้ย เอาน้ำมาให้น้องกินแน่ละ อยากกินน้ำบ่ หืม มาพี้ ดีใจบ่ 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 ได้ลงมาเล่นอยู่ลุ่ม โอ้ย เพียง เอาเลย เดี๋ยวดิดแล้วจะไปอาบน้ำ ยิ้มได้ ยิ้มได้ โอ้ย เสื้อจนเปียก เดี๋ยวดินแล้วไปอาบน้ำเด้อ เดี๋ยวดินแล้วไปอาบน้ำเนาะ ย่างดีๆ ย่างดีๆ ลูก เออ เออ ย่างจ๊ะ ย่างจ๊ะ ย่างดีๆ นะกว่าน่ะ ย่างมาโง่มาเง่งอะนะ เอาขาขึ้นดีๆ ลูก เอาขาขึ้นย่างดีๆ ไผสิเฮ็ดแนวนั้นน่ะนะ แม่บ่ให้ลงมาได้นี่ ฮะ เพิ่นบ่ลุกจุกจิกบ่ลูกบ่ บ่ ใช่ลูกงัวบ่ งัวหมูบ่ลูกบ่ หืม ฮะ หมูว่ะ ขึ้นกระตูบน้อยเฮาบ่ ขึ้นกระตูบน้อยบ่ เห็นบ่ เบิ่งงัวบ่ หืม หืม อยากนอนแล้ววันนี้ อยากนอนแล้ววันนี้ เอาขาขึ้น เอาแข้งขึ้นดีๆ ย่างดีๆ ย่าง ย่างไป ดีใจบ่ลูก อีหล่าดีใจบ่ได้ลงมาข้างล่าง ใช่ลูกงัวบ่ หืม หมู ย่างดี ย่างดี ใส่เกิบไปย่างดี ย่างดี อย่าเอาเกิบถูไปนั่นนั่นไหม อ่ะ ยิ้มเนี่ย ยิ้มให้แม่เบิ่งเนี่ย อีหยังลูก อีหยังน่ะ อีหยังติดน่ะ หึ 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 อีหยังติด ตา หน่อยหน่อยหน่อยนะ หน่อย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  อ่ะ ตบมือนะ ตบมือเด้อ อ่ะ ตบมือแปะแปะ อ่ะ ตบมือแปะแปะ อ่ะ ตบมือตะหน่อยหน่อย ตะหน่อยหน่อย เฮ็ดได้ลูก บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ บ๊ายบายนะ อุ้ย ไผสิเอาเชือกขึ้นมาให้นะ เห็นพุงนะคะ เห็นพุงนะคะ เห็นพุงน้อยละ เห็นพุงน้อยแล้ว เห็นพุงน้อยแล้ว อยู่แต่ห้อง ออกมารับลมบ้างเนาะ นะ อ่ะ เย็นป่ะ เย็นป่ะ ใส่ในนี้ ย่างยืน เออ ยืนขึ้นแบบนั้นแหละ เวลาย่างอะ อันนี้มันต่ำเนาะ เพราะว่าเพิ่นสูงขึ้น อ่ะ ยิ้มนะ ยิ้มให้แม่เบิ่งนะ อ่ะ ยิ้ม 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 อ่ะ ยิ้มงามๆ ให้แม่เบิ่งนะ ยิ้มให้เบิ่งนึกว่า วาสนา วาสนา ฮ้อนบ่ เดี๋ยวไปอาบน้ำเนาะ เดี๋ยวไปอาบน้ำ เบิ่งตกคลองเด้อ ตกคลองเด้อ ไป ขึ้นกระตูบน้อยครับบ่ ขึ้นบ่กระตูบน้อยบ่ ไปเบิ่งงัวปะ ไปลูกปะ เบิ่งงัวปะ ไป ไป ย่างอีดิ ย่างอีดิ มันอยากโลกโคเคงเนาะ อ่ะ ย่างลูกย่าง เอาแข้งขึ้น เอาแข้งขึ้น ยืน ยืน ยืนนี่แหละ ยืน เออ โอ้ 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 ชนแม่จ่อยแล้ว ชนแม่จ่อยแล้ว อะย่างจ๊ะ อะย่างจ๊ะ ย่างจ๊ะ เอ๊ะ เจอขี้ดินทรายแล้ว บ่ไปเด้อ เจอขี้ดินทรายแล้ว บ่ไปเด้อ เอ้ย เบิ่งงาโจมขึ้นก่อน ให้บัดนี้ ขึ้นมากระตูบน้อยแล้ว เห็นบ่งัวเนี่ย งัวหลายซ้ำพุ้นน่ะ เห็นบ่งัว ข้าว อยู่ไส หมู ฮะ โอ้ มีคนไทยมาไล่งัวพร้อมเลย เห็นบ่คนไทยเว้าไทยนะ ฮะ ถ้าเราอยู่ใกล้แล้วมันจะตัวใหญ่ว่ะ เห็นบ่ลูก เพิ่นขยี้ไงเพิ่นก็ได้ ฮะ เห็นบ่งัวนะ เห็นบ่งัวลูก หมู ใช่ลูก ใช่ เย็นบ่ โอ้ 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 ไปใช่นะ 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 โอ้ อึ๊บ ไปใช่เว้ยนะ ชนแม่จ่อยแล้วนะ ชนแม่จ่อยแล้ว ใช่ ไปทางไหน ใช่แล้ว เฮ้อ ไปใส่อีก หากะขึ้นมา ชวนไปอีกเลย <laughs> เฮ้ย ตัวไม่ได้ชวนไปอันนี้ เห็นบ่ลูกงัวนะ งัวหลายจ้ะ เอาบ่นะ อ่ะ เบิ่ง เบิ่งไว้นะ ใครจะว่าของเด่นเพิ่นเอามาเล่นอ่ะ แล้วยิ้มแม่เบิ่งแน่ ยิ้มแม่เบิ่ง ละ ละ ยิ้มให้แม่เบิ่งแน่ อ่ะ ยิ้มเปื้อยเป็น อ่ะ ยิ้มเปื้อยเปื้อย ยิ้มให้ป้าลุงนะ ยิ้มให้ป้าลุงนะ เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร อ่ะ อีกเทื่อนึง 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 ยิ้มอีกเทื่อนึง เห็นงัวบ่ลูก เห็นบ่งัวนะ พุ้นน่ะ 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 งัวน้อยหลายช่วงพุ้นน่ะ อ่ะ ยิ้ม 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 เห็นบ่ลูก เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่งัวนะ มู ฮ้องงัวฮ้องอะไรลูก งัวฮ้องอะไร มู หืม เห็นบ่ หืม มู ใช่ลูก นี่ล่ะ ฮ้องงัวบ่ ฮ้องงัวบ่ลูกบ่ หืม ให้งัวนะ ให้งัวนะลูก หืม ส่องเบิ่งบ่ เห็นบ่ โอ้ งัว เฮ้ย งัวน้อยหลายแท้นี่ งัวน้อยหลายแท้นี่ ใช่งัวอีหมีหล่าเด้ หืม อุ้ย เฮ้ย อยากขี่อู่บ่ ขี่อู่บ่ ขี่บ่อู่นี่ หึ ขี่บ่อู่นี่ ขี่บ่เป็น โอนซาตกตุ่ม โอนซาตกตุ่ม เบิ่ง อย่าอมก็ลูกเอ๋ย ขับรถบ่ ขับรถบ่ ขอก่อน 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 แม่สิเอาให้ ธุจ้าก่อน ธุจ้า ธุจ้า มานี่ มานี่ ธุจ้า คือเสียงรถระเบ้าแท้ บ่าวโจมาแล้ว บ่าวโจมาเล่นนำไผนี่พุ่นน่ะ บ่าวโจมาหาหล่า มาหาหล่าแล้วนี่ เฮ้ย เฮ้ย ไผมา อู้ เฮ้ย ไผมาน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย มาของจิก ฮะ แท้นี่
ไผเด้อ ไผมานี่ หืม เฮ้ย หาแล้วไป
โอ้ย ยายน้อยตัวนี้ ยาย ยายน้อย
ไผมา เอ๊ะ
ยายน้อย
แต่ว่ามาเล่นนำ
ดื้อกันบ่นี่ หึ บ่ดื้อกันบ่นี่ หึ
ติ
โอเค
สบายดีบ่โจ
สบายดี สบาย
คิดฮอดหลานบ่ซะ
คิดฮอด คิดฮอดหลาน
คิดฮอดหลานเด้อ
หอมแก้มก่อน ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ชวนไปไส
ป๊าป๊าบ่
จิกชวนไปไส ชวนไปไสเดี๋ยวนี้ ไสเด้อ
สูงงามแท้นี่
เพิ่นอยากถอดนะ เพิ่นอยากถอดเกิบ
หึ ไปไส ไปไสคือ มา
บอกให้ลาวว่าถอดเกิบให้บ่อน
ถอดได้ยัง
มึงดานเหยียบขี้ดินได้นะ เหยียบอยู่ตารางเกิบนะ ถอดออกรถ ถอดออกให้รถ
เหยียบฮอกขี้ดินแน่ เก่งแน่
เอาล้อลงไปดินอยู่ตารางเมื่อกี้นี่ ให้ลาวว่าถอดให้ลูกหลาน ให้ลาวว่าถอดให้ นั่งก่อน นั่งก่อน มึงแน่ขี้ดินคูบโคบลงน่ะ อ้าว มึงแน่น่ะ
ถ้าเพิ่นบ่อยากถอด ย่างแหละ
มึงแน่มีแต่ขี้ดิน เบิ่งแม่ถอดให้มา บ่อยากให้อุ้มบ่
ไปให้ดู ท่านอยากดิน ท่านอยากไป อยากไป ล็อกตัวไว้ ล็อกตัวไว้
อุ้ย ชงนะ บ่เห็นแข้งนะเฮ้ย บ่เห็นแข้งนะเฮ้ย อุ้ย
โอ้ย ส่งก็ได้ซื้อให้ยายเนาะ
เพิ่นให้ เพิ่นให้
แล้วเบิ่งบ่าวดึงส่งขึ้นให้
<laughs>
อ๋อ มันอันนี้เนาะ มันกว้างโพดอันนี้เนาะ
มันกว้าง มันยุ่ม มันยุ่ม มันกว้างโพด
ใช้ไปใช้ ครับอย่าขับรถอีกนะ
อยากชุกเลย มึงล่มไหมลูกมันบุบไปล่มนะฮะ อยากชุกได้อยากชุกอ่ะเอาเข่ามาในพี่เอาเข่ามาในพี่เอาเข่ามาในพี่
เบิกเบิกใช่
ให้แล้วว่าเอาเข่ามาในพี่ให้ เออ เอา ชุกบัดนี้
อ่ะ
นั่งบัดนี้
สุก
อ้าวส่งอะไร <laughs> พับจัวมันได้ขึ้นเถอะ พับหัวส่งกันขึ้นกัน
เบิ่งเบิ่งเพิ่นบ่อยู่ซื่อ เฮ้ย ให้นะเบิ่งเบิ่งว่า บ่ได้แล้วมันกว้างโพดปากมันกว้าง ใส่ว่า
ใจยุ่มมันกว้าง
มัน ยุ่มยุ่มสิ
อันนี้ยิ้มให้ละบ่าวยิ้มให้ละบ่าวมึงอยู่ค่ะยิ้มดูลูกยิ้มดูยิ้มแต่สมให้ละบ่าวมึงดูยิ้ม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 
เงียบเงียบ
อันยิ้มหนึ่งกว่าน่ะ
เงียบเงียบ
มันยิ้มพอดีอันนี้ ยิ้มให้ละบ่าวมึงแน่ ยิ้มได้ยิ้มนะ ให้บ่นะให้ละบ่าวบ่นะ
<laughs> ล็อกตัวไว้ก่อน ล็อกตัวไว้ก่อน ให้หน้าพาเลย
พายนอนอยู่ใน
อืม
นอนอยู่บนมือนะพากะ
อ้าว
ยังเมื่อยอยู่จัก
เมื่อยบ่ บึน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  บึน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  ยังระบบให้น้ำมืดนะน้ำมืดเลย
เย็น เย็นคักปัญญังอันนี้ว่าดอก ตะน้อยน้อยตะน้อยน้อย อันยิ้มให้ละว่ามึงได้ยิ้มให้ละว่ามึงอยู่ค่ะ
เยี่ยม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 
ยิ้มเนี่ยค่ะยิ้มเนี่ย ยิ้มได้ยิ้มได้
แน่
เอ๊
เออเวลาตา
ชมว่าชมว่า
เวลาตายิ้มกัน
ยิ้มให้ละว่ามึงกะ
เอาเฮ้ย เว้ย ยิ้มเก่งนี่ก็บ่เห็นตาน้อยอืม
ยิ้มชมมาลูกนะ ละว่ากินข้าวแล้วบ่จ้ะ
กินแล้วกิน กินอะไรกันมา
ต้มไก่เด้ยังอยู่ ทำยังสิหามาให้กินนะลูก
กินแล้ว
กินบ่จ้ะ ไหน
ตึ้ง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 เลยเห็นบ่งัวหลายใช่ไหม
น่ะงัวหลายชอบลูกเนี่ย เนี่ยคืองัวอีหมีเจ้าชอบน่ะ
เห็นบ่งัว
อี อันยิ้มในกว่าอันนี้ มาสนะอันยิ้ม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 
อืม ยิ้ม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 
ยิ้มให้ระวังนะยิ้มให้ระวังอยู่
ใช่ใช่ไปได้ยิ้มงามนะไปได้ยิ้มงามนะ
ยิ้มยิ้มชมเลยยิ้มชมชมเนาะค่ะ
ไปได้ หึ
ไป่ะเพิ่นน่ะ
ไปใช้ ไปใช้เฮ้ย หึ
อยากกินบ่ ป่ะแล้วก็ อยากบ่ ฮะ
กินยัง หึ <laughs> จอยนุ่งสูงให้แล้ว ใหญ่ใหญ่โพดสูง ใหญ่ใหญ่โพด
เสือผู้ลีเสือ งัวมาแล้วพุ่นละ เห็นบ่งัวนี่ อุ้ย งัวหลายแท้นี่
ช่วงดีสงกรานต์นะอันนี้เนาะ
ซื้อว่าสิมาเล่นสงกรานต์เนี่ย บ่ได้เล่นซ้ำ <laughs> งัวก็หลายช่อมผู้ ทางยำยะเมื่อแล้วตอนแลง
ไหน บึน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  ขับรถแบบนี้บ่ขับรถ
อยู่ เอ้ย ยิ้มกะ
ไหน
เอ้ย ยิ้มกะ ใช่ตานะ บ่ลูก ยิ้มมารับตาบ่ เออ
อยากแม่มบ่ อยากแม่มบ่ อยากแม่มแม่มแม่มบ่
แม่มแม่มแม่ม
แม่ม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 
อยากกินน้ำบ่ แม่ไปเอาน้ำมาให้ก่อนเด้อ เด้อ เด้อ โอเค สาวแม่จ่อยจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน สาวเบลไปเอาน้ำมาให้ก่อนเด้อ ขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆ เด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปน้องวาสนาตลอดมาเด้อ ขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆ เด้อ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อน ไปแล้ว
สบายดี
กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี บ๊ายบาย